สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 24 กรกฎาคมถึง 23 สิงหาคมนะคะ เราแบ่งตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ แต่ว่าถ้าน้องๆท่านไหนรู้ว่ามีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์ก็ดูคลิปนี้ได้เลยค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปความรักของชาวราศีสิงห์ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 30 เมษายน 2565 นะคะ ก่อนที่เราจะไปดูเดือนเมษายน เดี๋ยวพี่ก้อยเล่าให้ฟังว่าเดือนที่แล้วไพ่ออกมาในลักษณะไหนนะคะ พลังงานโดยรวมของไพ่ในเดือนมีนาคมออกมา แล้วก็บอกว่าสำหรับชาวสิงห์คนที่มีประเด็นนะคะ น่าจะมีโลกใบเดียวล่ะ คือเขาจะมาหาชาวสิงห์นะคะ แล้วก็ เขาอยากจะให้ชาวสิงห์อยู่ในชีวิต นะคะ แล้วก็เริ่มใหม่ไปด้วยกัน ดูจะเป็นข่าวดีนะ คราวที่แล้วนะ แต่เดี๋ยวเดือนนี้เรามาดูกันว่ามันเป็นอย่างนั้นไปแล้วหรือเปล่า หรือ มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า เพราะว่าจริงๆแล้วการดูไพ่ พลังงานโดยรวมนะคะ อาจจะไม่ตรงกับทุกคนนะคะ แต่มันจะเป็นพลังงานส่วนใหญ่นะคะ แต่ว่าถ้าอยากจะดูให้ตรงกับ เป็นพลังงานเราจริงๆ พี่ก้อยแนะนำให้ดูส่วนตัวนะคะ ลองเลือกดูเนาะว่ามีผู้ทำนายท่านไหนที่คิดว่าน่าจะตรงกับจริต คิดว่าน่าจะโอเคน่ะ ลองดูท่านนั้นเลยนะคะ ทีนี้ในส่วนของคนโสดนะคะ คนโสดจะได้ไพ่ Empress น่ะ มันคือเหมือนกับโสดแบบสวยๆ รวยๆ สบายๆ หล่อๆ อยู่คนเดียวไม่ต้องง้อใครก็ได้ เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ ในเดือนมีนา เหลืออีก 3 วัน จะหมดเดือนมีนาเนาะ ทีนี้ถ้าถามว่าชาวราศีสิงห์คนโสดสนใจเรื่องความรักไหม ไม่ค่อยอ่ะ เหมือนกับอยู่ได้สบายๆ เป็นคนเข้มแข็งเลยล่ะตอนนี้นะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า แล้วเดือนนี้ เป็นยังไง ของเดือนเมษายนนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูตรงนั้น ใครที่เพิ่งได้เข้ามาดูช่องนี้เป็นครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวพี่ก้อยเล่าให้ฟังว่าเราจะใช้ไพ่ค่อนข้างเยอะนะคะ ไพ่สำรับแรกนี่จะเป็นไพ่แทนตัวชาวสิงห์นะคะ สำรับที่2จะเป็นไพ่แทนตัวคู่กรณีชาวสิงห์ค่ะ สำรับที่3จะเป็นไพ่ที่ใช้ในการเชื่อมโยงระหว่างชาวสิงห์กับคู่กรณีนะคะ แล้วก็สำรับสุดท้าย ไพ่สีชมพูคนโสดค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะว่าในช่วงที่ผ่านมา ชาวสิงห์ความรักความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้างคะ เหมือน มีไพ่ของการรอคอยคนที่เดินจากไปแล้วนะคะ แล้วก็ยังเงียบอยู่นะ แป๊บหนึ่ง อ๋อ แต่ว่าเท่าที่พี่ก้อยเห็นนะ มัน มีความรู้สึกว่าความสำเร็จกำลังจะใกล้เข้ามานะ มันมีไพ่6คทาอยู่ตรงนี้นะคะ 6คทานี่คือ ชัยชนะเลยล่ะ ในอดีตที่ผ่านมาเดือนมีนานี่ชาวสิงห์อาจจะมีรู้สึกเศร้าบ้าง นอนไม่หลับวิตกกังวลบ้าง แล้วก็บางคนนะคะ เดี๋ยวขอพี่ก้อยดูใบหนึ่ง มีไพ่3 2อันอยู่ตรงนั้น โอเค มันมีไพ่ The Chariot ขึ้นมาด้วย แปลว่า ในบางกรณีที่ชาวสิงห์ยังไม่ได้รับการติดต่อจากคู่กรณีนะคะ เขากำลังมานะคะ เนี่ย เพราะตรงนี้3 ตรงนี้3 กำลังรอสารนั้นนะคะ โอเค แล้ว คู่กรณีล่ะ คู่กรณีของชาวสิงห์ ในช่วงที่ผ่านมา เขาเป็นยังไงบ้างคะ โอ้ เดี๋ยวก่อนไปทำอะไรมา เขามีไพ่ของการอกหักนะคะนี่ อกหักชนิดที่จมกองเลือดกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วยังไง โดนบอกเลิกด้วยล่ะ <laughs> โอเค เขาอะต่อให้โดนมาหนักหนาสาหัสสากรรจ์แค่ไหนนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาพี่ก้อยว่าเขาโดนใครสักคนบอกเลิกนะคะ แล้วก็ เขาก็ หลบไปเลียแผลใจอยู่ในถ้ำเป็นฤาษีไปเลย แล้วก็ เขาตั้งใจจะเริ่มต้นใหม่นะ ในช่วงที่ผ่านมา ขอพี่ก้อยดูใบหนึ่ง ตั้งใจจะเริ่มต้นใหม่เหรอ หรือเริ่มไปแล้ว ขอดูนิดนึงนะคะ เริ่มไปแล้วกับใครด้วยนะ ขอใบหนึ่งนะ เดี๋ยวก่อน บางคนคู่กรณีของชาวสิงห์บางคนแต่งงานแล้วหรือเปล่าเอ่ย เนี่ยมันมีไพ่ครอบครัวด้วยนะ แล้วดีไม่ดีเจ้าของเขาห่วงห่วงด้วยแหละ ขี้หึงอย่างรุนแรงด้วยนะนี่นะ แล้วยังไงอะ เขาอะ อยากไปหาใครสักคนนะคะที่เป็นเหมือน The Sun สำหรับเขาเป็นพระอาทิตย์ ส่องแสงอบอุ่นสวยงาม แต่ ไปไม่ได้มีอุปสรรค และอุปสรรคก็ไม่น่าจะใช่อะไรอื่นไกลพี่ก้อยคิดว่า เขามีใครอีกคนนะแล้วคนคนนั้นน่าจะ ไม่ปล่อยให้มาหรือเปล่า มีความรักอยู่ตรงนั้น มีความยุติธรรม มีความรักที่มากกว่าสองคนแล้วก็มีการพยายามอยากจะกลับมา พี่ก้อยเข้าใจละว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างเดือนมีนาคมที่เราดูไพ่กัน เมื่อเดือนที่แล้วนะคะดูเหมือนมันจะดีเลย์นะถ้าเป็นอย่างนี้ เพราะว่าดูเหมือนโลกสามใบจะยังอยู่นี่ดิ โอเคเดี๋ยวมาดูกัน แล้วเดือนนี้ โลกใบที่3จะยุติลงหรือเปล่านะคะ ดูมีการเลื่อนนะอ่ะ นิดนึงแล้วตอนนี้ความรักความสัมพันธ์ของชาวสิงห์ เป็นยังไงบ้างคะ โอเค ชาวสิงห์เข้มแข็ง ชาวสิงห์เข้มแข็งแล้วก็ จริง จริงๆแล้วนี่นะความเข้มแข็งของชาวสิงห์ที่มี แล้วก็ที่คนเห็นเนี่ยอยู่ในลักษณะเป็น Emperor กันเลยทีเดียวคือเหมือนเป็นจักรพรรดินะคะแล้วก็ ความเป็นจักรพรรดินี่คือ สามารถที่จะควบคุมความรู้สึกควบคุมการกระทำของตัวเองได้แล้วก็มุ่งแต่กับเรื่องงานด้วยนะคะ มีการเริ่มต้น การทำงานอะไรใหม่ๆ แล้วก็ ค่อนข้างมุ่งมั่นเกี่ยวกับเรื่องการทำงาน ไม่ค่อยไปหือไปอือกับใครแต่ดูไพ่ที่ขยายนั่นสิ ไพ่ที่ขยายคือไพ่6ถ้วยคือไพ่ Judgment แล้วก็มีไพ่ Wheel of Fortune คือ ในใจของชาวสิงห์นี่คิดถึงคนเก่าๆ อยู่ตลอดเวลาเลยนะนี่ก็คนเก่านี่ก็เรื่องเก่านี่ก็การวนเวียน ยังลืมไม่ได้นะแต่ว่าก็ไม่ได้ทรมานกับมันเท่าที่เห็นเนี่ยนะคะ น่าบางทีไม่ใช่บางทีหรอกคนเราเนี่ย การที่มีความรักกับใครสักคนบางทีมันไม่ใช่แค่ความรักเลยนะมันเป็นความผูกพันซึ่งตัดยากยาก ไม่แปลกนะคะไม่แปลก ไม่ต้องโทษตัวเองนะว่าทำไมไม่ลืมเขาสักที มันเรื่องปกติเลย อ่ะมาดูกันแล้วตอนนี้ ฝั่งคู่กรณีล่ะคะ ความรักความสัมพันธ์ของเขาเป็นยังไงบ้าง มีใครเดินจากเขาไปหรือไม่ก็เขาเดินจากใครไปนะคะ เนื่องจากความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจน จริงด้วยไอ้การโลกใบที่3ของเขา มันดีเลย์ที่จะยุติลงนะคะ มันยังอยู่ตรงนี้นะ แต่ถ้าถามว่า ใจเขาต้องการจะยุติไหม ใจเขาอยากยุตินะ ขอใบหนึ่ง เนี่ยใจเขาต้องการที่จะฟรีตัวเองหรือว่าทำให้ตัวเองเป็นอิสระจากสถานการณ์นี้นะ มันน่าจะมีอะไรสักอย่างที่ทำให้เขายัง จบตรงนั้นไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าแล้วตอนนี้ล่ะ เขาคิดอะไรเขารู้สึกยังไงกับชาวสิงห์นะคะ พี่ก้อยว่าดีไม่ดีคนที่เดินออกมาคือชาวสิงห์นะนี่นะ เห็นไหมเอ่ย นี่เขามีไพ่ The Sun ไพ่ The Sun เคยขึ้นตรงนี้ทีหนึ่งจำได้ไหมคะว่าเขา อยากไปหาคนที่เป็น The Sun เป็นแสงสว่างความอบอุ่น ความเจิดจ้าสำหรับเขานะคะ เขาคิดถึงชาวสิงห์นั่นแหละ ชาวสิงห์คือคนคนนั้นนะคะ แต่ทีนี้เท่าที่เห็นนี่นะ มันมีไพ่ของการ มันมีอีโก้ มันมีความคิดเยอะแยะมากมาย วิตกกังวลไปเองด้วยก็มี ว่า ถ้าเขากลับมาหาชาวสิงห์แล้วชาวสิงห์จะยัง รับไมตรีเขาอยู่หรือเปล่า เนี่ยค่ะ มันมีไพ่สี่ถ้วยด้วยนะ อีกในหนึ่งเขามีอีโก้ในตัวเองด้วยนะ ชนิดที่ว่าถ้าสมมติว่าชาวสิงห์เดินออกจากเขามา เขาก็จะมีความรู้สึกว่า เสียศักดิ์ศรีเขาพอสมควรนะกับการที่จะเดินกลับมาง้ออย่างเงี้ยค่ะ เพราะงั้นเขาก็จะมีไพ่ ราชาถือดาบอยู่ตรงนี้นะคะ ถามว่าเขาเคยถอดใจไหมที่คิดจะกลับมาหาชาวสิงห์เขาถอดใจ แต่ The Sun ก็คือ The Sun ชาวสิงห์ก็ยังเป็น The Sun ของเขาอยู่ดีนะคะ ไม่ว่าจะเจอกับอะไรมาก่อนหน้านี้นะคะ ไม่ว่าจะมีคดี กันแค่ไหนก็เหอะ ในใจเขาก็ยังเป็น The Sun กับชาวสิงห์คนเดียว แล้วเดือนนี้ล่ะคะ เขาจะทำอะไรกับความสัมพันธ์ระหว่างเขากับชาวสิงห์หรือเปล่าคะ ทำไมเศร้าเป็นไร โอ้โห ว้าว โลกใบที่3ยังไม่จบแล้วจะยุ่งด้วย เขาได้อยากคุยกับชาวสิงห์เอามากๆนะคะ มันมีไพ่ที่อยากจะสื่อสารนะ พี่ก้อยว่าดีไม่ดีนะ เขา ถ้าใครมีเรื่องของโลก2ใบ3ใบกันจริงๆด้วยฝั่งโน้นนะคะ เขาน่าจะ อยู่ในสถานการณ์อันยากลำบากตรงที่ ไม่รู้จะทำยังไงดี เขาอยากมาหาชาวสิงห์ เขาอยากจะพูดอยากจะคุยกับชาวสิงห์ แต่ว่าตอนนี้สิ่งที่เขาทำได้คือนิ่ง ภายใต้ความนิ่งของเขานะคะ มันมี10คทา มันมี7คทา แล้วก็มี3ดาบ พี่ก้อยว่าเขาดิ้นไปไหนแทบไม่ได้เลยนะ เพราะว่าอุปสรรคมันเยอะมาก แล้วเขาเหนื่อยมาก เขาท้อ เขารู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น กับชาวสิงห์ด้วยนะ เขาพยายามต่อสู้มากๆเพื่อที่จะให้มีชาวสิงห์อยู่ แต่ ความสัมพันธ์ที่มันมีมากกว่า2 มันก็ยังมีมากกว่า2 แล้วมันก็ไม่ไปไหน ขอไปหนึ่งนะคะ แล้วเขายังนอนไม่หลับ เลย นอนหลับไม่ดีนะ เห็นไหมคะว่าตรงนี้เขามีความเจ็บ 3 ดาบ 10 ดาบ ลามมาจนถึงตอนนี้ก็ยังเป็น 9 ดาบ ไม่ได้ดีขึ้นนะ อยากรู้จังแล้วมันจะดีขึ้นไหม เพราะว่าเดือนที่แล้วไพ่บอกว่า เขาจะไปเคลียร์นะ เดี๋ยวพี่ก้อยดูขอดูว่า แล้วบทสรุปของเดือนนี้จะเป็นยังไงคะ จะเคลียร์ได้ไหมเนี่ย ดีเลย์มาเดือนนึงเนี่ย นี่ไงขึ้นมาละ ไพ่คู่ก็มา นั่นน่ะดิ ขอใบหนึ่งนี่นะ จบจริงไหม ยังไง ตีกัน โอ้ย พี่ก้อยว่าเขาพยายามจะหาทางจบกับคนฝั่งนู้นนะคะ แล้วก็น่าจะมีการทะเลาะวิวาท เลยล่ะ ฝั่งนู้นเขา น่าจะไม่ยอมง่ายๆนะคะ แต่สิ่งที่ไพ่บอกคือ มันมีความเชื่อมโยงกันระหว่างชาวสิงห์กับคู่กรณีนะคะ นี่คือไพ่คู่นะ คิงกับควีนถือคทานะคะ มีความรู้สึกเหมือนใจมันสื่อกันได้ด้วยซ้ำไปนะเนี่ย ขอพี่ก้อยถามหน่อย ว่าอะไรทำให้เกิดการดีเลย์ มันควรจะต้องเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะ ไอ้การเคลียร์นี่นะ อะไรที่ทำให้เกิดการดีเลย์ขึ้นมา ขอดูหน่อยค่ะ 3 ใบนะ ขออีกใบหนึ่ง <laughs> โอ้ ชาวสิงห์คะ พี่ก้อยไม่รู้ว่าระหว่างคู่กรณีกับอีกหนึ่งคนตรงนั้น เขามีเรื่องเงินเงินทองทองขึ้นมาด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะคะ แล้วก็ คนฝั่งนู้นนะ เขาน่าจะ ถ้าให้พี่ก้อยเราตามไพ่นี่นะ มันเหมือนกับว่าคู่กรณีชาวสิงห์พยายามที่จะไป บอกเลิกแล้วก็สิ้นสุดแล้ว แต่ปรากฏว่าเขาง้อ เขาตาม เขาง้อ แล้วก็กลับมาดีกันใหม่ แต่ถ้าถามว่าความรู้สึกของคู่กรณีชาวสิงห์รู้สึกดีไหมเนี่ย เหมือนคนถูกปิดตาถูกล้อมด้วยปัญหาเลย ทีนี้มันมีเรื่องเงินเข้ามาด้วยหรือเปล่าไม่รู้ เป็นเรื่องของผลประโยชน์นะคะ เหมือนกับว่า นอกจากจะถูกง้อด้วย อะไรก็ไม่รู้แล้วมันมีผลประโยชน์ในนั้นด้วยอะค่ะ เล่าให้พี่ก้อยฟังทีนะว่ามันเป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่า หรือถ้าสมมุติว่าชาวสิงห์คนไหนที่มีคู่กรณีแล้วไปเคลียร์กันมาได้แล้วเรียบร้อยเหลือโลกใบเดียวก็เล่าให้พี่ก้อยฟังทีเพราะว่าพี่ก้อยอยากรู้ว่า จริงๆแล้วมันไปในแนวไหนมากกว่าระหว่างเคลียร์ได้แล้วกับมัน delay แต่ว่าพลังงานเดือนนี้ delay จริงๆ ฝั่งนู้นนี่ ดีไม่ดีฝั่งนู้นนะคะ คนบุคคลที่3นะเขาอาจจะสืบส่อง ดูชาวสิงห์อยู่นะ คงเหมือนกับ รู้เขารู้เรารบ100 ครั้งชนะ100 ครั้งอะไรอย่างนั้นมั้ง สรุป เดือนนี้ของชาวสิงห์ ยังจะต้องมีอะไรที่หลบๆซ่อนๆมีการปิดบัง มีความสัมพันธ์ลับๆอยู่ต่อไปนะ ยังไม่เหลือโลกใบเดียวนะคะเพราะว่าฝั่งนู้นเขาไม่ให้เหลือใบเดียว ส่วนคู่กรณีพยายามแล้วนะคะแต่ไม่รอด มันมีเหรียญ10 เหรียญขึ้นมากันเลยทีเดียว โอเคงั้นเรามาดูคนโสดกันเถอะหวังว่าเดือนหน้านะ จะมีอะไรคืบหน้านะน้องๆอย่าลืมเล่าให้พี่ก้อยฟังนะคะว่ามันเป็นแบบไหนเคลียร์ไปแล้วหรือว่า ลากยาวอยู่เพราะฝั่งนู้นไม่ยอมนะ คนโสดค่ะคนโสดชาวสิงห์เป็นยังไงบ้างคะเดือนนี้เมษายน ปีใหม่ไทย มีคนเข้ามาหาชาวสิงห์คนโสดด้วยแหละ ดีไม่ดีเป็นชาวต่างชาติด้วยนะคะ เขาเข้ามาแบบ ค่อนข้างชัดเจนนะคะ แล้วมันน่ารักตรงที่ชาวสิงห์เองก็น่าจะเริ่มเปิดใจแล้วนะเป็น The Fool ไปแล้ว The Fool นี่มันเหมือนหมายถึงการไม่อยากผูกมัดก็จริงแต่ว่าในอีกในหนึ่งคือ เป็นการเปิดใจรับอะไรใหม่ๆได้ด้วยเช่นกัน พี่ก้อยเห็น The World ขึ้นมาตรงนี้แล้วล่ะ สำหรับคนโสดนะคะช่วงนี้จะเป็นช่วงของการค่อยๆดูกันไปนะคะแล้วก็ ดูมันจะพัฒนาได้นะ เอาเดี๋ยวก่อน สามดาบคืออะไรขอดูหน่อย อ๋อโอเคคิดเยอะ เดี๋ยวใครคิดเยอะขอดูหน่อยนะคะ สามคทาใครใครใคร พี่ก้อยว่าดีไม่ดีนะชาวสิงห์นะ ถ้าใครที่จบมาแบบโชคเลือดนะคะ พอเจอคนใหม่ๆต่อให้เขาน่ารักแสนดีแค่ไหนก็ตามเข้ามามันยังมีพลังงานความหลอนเกิดขึ้นอยู่ว่า เขาจะเป็นเหมือนคนเดิมหรือเปล่ามีเลข3มีเลข3ก่อนหน้านี้น่าจะจบแบบ มีมากกว่า2คนหรือเปล่านี่ มันทำให้คิดเยอะนะ ทำให้บางทีชาวสิงห์มีการปิดกั้นตัวเองด้วยซ้ำไป เห็นไพ่นี้ไหมเอ่ยไพ่8ดาบไพ่8ดาบเนี่ยจริงๆแล้วจะเป็นรูปคนที่อยู่ในวงล้อมหลวมๆของดาบนะคะซึ่ง เอาเข้าจริงๆเดินออกไปก็ได้แต่ไม่เดิน เพราะฉะนั้นไพ่ก็เลยแปลว่าบางทีเราอาจจะคิดเยอะไป แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นจริงอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรอกนะมันเป็นเรื่องในอดีต ไพ่ว่าอย่างนั้นนะคะ งั้นขอดูว่าไพ่จะแนะนำว่ายังไงนะ ดูจะดีอยู่นะคะ The World ขึ้นมาเลยทีเดียว เหมือนการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆจากคนในแวดวงที่ ชาวสิงห์ไม่เคยอยู่ในแวดวงนั้นมาก่อนเลยนะคะคนคนนี้ ขอใบหนึ่งไพ่แนะนำว่าอะไรคะ โอ้ยไพ่น่ารักมาก ไพ่บอกว่า ไอ้ที่เคยถล่มมาก่อนนะ The Tower น่ะ จริงๆแล้วสิ่งที่ตามมามันคือไพ่10ถ้วยนะคะแล้วก็มีไพ่ The Sun ไพ่บอกเลยว่า สิ่งที่รออยู่ข้างหน้ามันไม่ได้แย่เลยนะ เพราะในส่วนที่แย่ที่สุดมันได้จบไปแล้วมันผ่านไปแล้วในอดีตนั่นนะคะสิ่งที่รออยู่คือ Ten of Cups 10ถ้วยเป็นไพ่ที่อธิษฐานของความรักนะคะเรามีไพ่ The Sun ขึ้นด้วย ไพ่น่ารักมากๆตรงที่ให้กำลังใจชาวสิงห์คนโสดนะคะลองให้โอกาสคนคนนี้ดูนะ คนที่เข้ามาเป็น Prince of Cups เป็นอัศวินถือถ้วยนะคะคนที่เข้ามาพร้อมกับความเอื้ออาทรนะคะ เขาจะเป็นคนจริงๆพี่ก้อยว่าเขาเป็นคนเข้มแข็งด้วยนะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเข้ามาคุยกับชาวสิงห์ เขาจะมีมุมที่คนอื่นไม่เคยเห็นน่ะจะเป็นมุมที่พิเศษมากๆ เหมือนอ่อนให้อยู่หนึ่งคนน่ะ ลองดูเขาไปต่อไปนะคะ เพราะว่าไพ่มันดีมากๆเลยตอนจบนะไม่ต้องกลัว Tower ไพ่บอกแล้วว่า มันผ่านไปแล้วนะ พี่ก้อยเป็นกำลังใจให้นะคะเรามาเอาใจช่วย ชาวสิงห์มีประเด็นกันดีกว่าเพราะว่าเขามีความสัมพันธ์3คนลากยาวแล้วมันดีเลย์มาจากเดือนที่แล้วนะเรามาช่วยกันลุ้นฝั่งนู้นกันดีกว่าเนาะเดี๋ยวเดือนหน้าเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ